สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันกับเกม Valorant นั่นเองนะครับ ผมจะซื้ออันนี้ไปโอ้ ไอ้ยาผมซื้อผิดอันน่ะท่านผู้ชม คงไม่เป็นไรหรอกเกมแรก เอาแหละเพื่อเราจะไปทางไหนกันดี ผมล็อกให้อยู่เพื่อน โอ้ แม่นแท้เหลา นายยิงแม่นมากเลยเพื่อน โอเคเพื่อนจะเดินเข้าตรงกลางครับสโมกระเบิดไม่ได้อยู่ที่ผมอยู่ที่เพื่อนเรานะครับ มาแล้วครับ วางได้เลยครับเพื่อน หลังเราเข้าแล้วครับ ตายหนึ่ง จุดนี้ครับ มีจริงๆด้วย สโมกปิดไว้ก่อน เจอแล้วหนึ่งคนครับ ข้างหลังเพื่อนซ้ายมือ
One enemy remaining.
สวยเพื่อน โอ้ผมต้องหนีแล้วครับระเบิดมา เดี๋ยวผมตายเดี๋ยวผมตายวิ่งก่อน โอเครอดครับ แม่นึกว่าจะตายซะแล้ว มีเกาะใหญ่ อันนี้ โอเค skill เราซื้อได้ครบครับผมซื้อปืนเลยดีกว่า โอเค ผมต้องดูเพื่อนก่อนครับว่าเพื่อนเราจะบุกทางไหน ถ้าเพื่อนจะลุยข้างหน้าเดี๋ยวผมจะสโมกปิดให้เพื่อน โอเค ปั๊บ เรียบร้อยเลยครับเพื่อนเราตายตรงกลาง ข้างหน้ามีครับ สวยเพื่อน ตายหนึ่งคนครับ
One enemy remaining.
เอา A ได้เพื่อน โอเคสวยครับ ผมโคตรเสียใจเลยท่านผู้ชมโอ้โหผมยิงเขาเจ็บมากอ่ะ ป้าเอ้ยเดี๋ยวผมเล่น B ให้ก่อนนะเพื่อน ผมถือ sniper แล้วครับ ต้องโชว์สักหน่อย C น่าจะมีนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆเช็คไปพร้อมนะเพื่อนอ้าวผมมาคนเดียวนี่หว่า ตายครับ ตายไปหนึ่ง โอเค โอ้โหมันต้องอย่างนี้สิวะ my friend ที่จริงผมเป็นตัวนี่ผมต้องไปกับเพื่อนเพราะว่าผมมีสโมกเยอะไงเราปิดทางให้คนอื่นได้เอ้ยเราปิดทางให้เพื่อนร่วมทีมเราได้ ขอโทษเลยเพื่อนเดี๋ยวผมเช็คทางนี้ให้ก่อนถ้าไม่มีใครแล้วเดี๋ยวผมโยกไปกับนาย เงียบครับไม่มีใคร ปิดไว้ก่อนแล้วกัน จะเอาซีป่ะเพื่อน ผมสโมกปิดให้แล้วครับเจอละ ถ้าเขาขึ้นมาผมยิงให้ได้เพื่อน ปิดทางนู้นอีกครับ อย่าตายนะไอ้ทิศ ตายครับ ผมเจอละ ตายไปอีกหนึ่งครับ ขวามือเพื่อน โอเคเราหนีไปได้เลยครับระเบิดมันจะระเบิดแล้ว สวยเพื่อน ไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่เลยผมเอาจริงๆ skill นี้ยังกดได้ไม่เยอะเลยครับส่วนใหญ่ผมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะยิงอย่างเดียวนะไม่ค่อยได้กดใช้ skill ให้เพื่อนสักเท่าไหร่ครับ เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนเราตาย หลังเราเข้าป่ะเพื่อน บ้าแล้ว ตายครับ ตายไปสองครับ โอ้โหเวรกรรมลุงนี้ผมน่าจะชักพกยิงก่อน ตอนนี้ผมตายไม่พักเลยครับบ้าเอ้ยนายจะเล่นตรงกลางเหรอเพื่อน ล็อกให้แล้วสโมกปิดไว้ก่อนก็ได้ครับ ผมปิดให้แล้วนะเพื่อน เจอแล้วครับ ซ้ายมือน่าจะมีนะครับเพื่อน หลังเราเข้าครับ
One enemy remaining.
แตกไป
Last player standing.
โอเคชนะครับ เกือบแล้ว <laughs> เกือบแพ้แล้วครับเมื่อกี้ถ้าผมออกมาช้าเนี่ยมองไม่เห็นเขาผมตายแน่เดี๋ยวผมปาให้เพื่อนก่อนครับ ระวังครับเขาใช้ดวงตา สวยเพื่อน ตายครับ
Remaining.
เขาชุบเพื่อนทางนี้ครับ
One enemy remaining. Last player standing.
ตาย ผมนึกว่าเราจะแพ้ครับเมื่อกี้ผมเดินหาไม่พักเลยป้าเอ้ยใจนี่เต้นตึกตึกตักตักเลย ไม่ใช่ครับเขามาเอ
Stim beacon here.
เอเพื่อนเอ แตกหนึ่งครับ
Between the eyes.
Spike planted.
สวยเพื่อน ตายอีกหนึ่งครับ
One enemy remaining.
อุ้ยโอ้โหพลาดเลยเรา แม่ชนะเกมนี้มาถือว่าดีมากครับ ผมจะยิงเขาโดนปะเนี่ย ไม่ออกครับ ชัดเจนเลย สโมกปิดไว้ครับ
Stim beacon down.
ตายหนึ่งครับ ซ้ายมือผม ตายไปอีกหนึ่งครับ ตายไปครับ
Not so tough after all.
โอ้โหมันต้องอย่างนี้สิเอาละของฟูลเรียบร้อยครับโอ้ผมได้18 Kill แล้วเหรอเนี่ยผมว่าผมจะโยนสโมกไว้ก่อนครับเพราะว่าไม่ต้องการที่จะให้เขาเดินมานั่นเองนะ กดไปก่อนครับ ดินมีครับ เรียบร้อยครับ เดินออกมาพวก ตายครับ
Down you go.
เขาน่าจะไปวางซีนะครับ
Spike planted.
ใช่จริงๆด้วย ตายครับ
Out of here.
ซ้ายมือครับเพื่อน
Last player standing.
โอ้โห เวรกรรม ผมเล็งหน้าต่างไว้ต่อเลย โอเค
Smoke's down.
ปามาแบบนี้ก็พอรู้ครับ ตรงกลางมีครับ ในห้องบุกแล้วครับ ตายไป
Spike planted.
คิดจะยิงใคร
Go.
ตายไปครับ
That's three.
One enemy remaining.
ตายไป โอเค แก้ได้ครับเพื่อน สวยครับ สุดยอดไปเลยเพื่อน โอ้ จัดไปแล้ว 24 คิว มุมเดิมเลยครับ สโมกสกัดกั้นเอาไว้
Smoke's down.
เพื่อเราเดินบุกซีไปแล้วครับ ไม่นะเพื่อนเราตาย A ครับ
Open up the sky.
ยื้อไว้นะเพื่อน
One enemy remaining.
สวยครับ เขายังไม่วางครับ เขาวางไม่ได้ โอเค ตาย
Standing.
รอบนี้คือเกมสุดท้ายแล้วครับ ผมจะสู้ให้เต็มที่เลย เดี๋ยวผมออกไปยิงให้ก่อนเลยเพื่อน นายจะปาแฟดเหรอ ดูท่าแล้วน่าจะใช่ครับ เพื่อนเราจะปาแฟด sniper มีครับ ตายไปหนึ่งครับ ผมรู้ว่า sniper ขวามือมีครับ ตายไปอีกหนึ่งครับ
You will not kill my ally.
อีกทีมหนึ่งเขาชุบแพ้ ตายครับ
Remaining.
โอ้โหเป็นยังไงล่ะ
Defenders win.
I'll never retire.
เป็นยังไงบ้างครับผมกับเกม Valorant ซึ่งเจ้าเกมนี้นะครับเปิดมาได้ไม่กี่วันเองนะสำหรับใครที่อยากจะเล่นเนี่ยก็สามารถเข้าไปโหลดแล้วก็สมัคร ID เข้าเล่นเกมได้เลยนะเกมนี้เนี่ยเป็นเกมฟรีนะครับทุกคนเนี่ยสามารถเล่นได้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์เกมนี้ไว้ใต้คลิปนี้นะท่านผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะคลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มันหลุดออกไปด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ